เอามารอบเดียวเบรดเลยตีนี่แมนเบามารอบเดียวเบรดเลยตีนี่เบริเตตูย่างเตียนขยายขัดขัดข<อ>ัดเอาทักทายสบายดีดพี่น้องวัอนี้พามาเบิง่งเครื่องเสียงกลางแจ้งเครื่อง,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 งเสียงมัดบ้านเพื่อนว่า โอ้อัปเดตเป็นจักหน่วยก่อนเลยนี่6กสิเบสฮกกางซี่ออย่างหล่อเลยเนาะคักๆัๆััเบตอีโต้18นิ้วเองบ่คนคือโบราหมือนน้เนาะปัพโยกตูเนาะปกตินี่โยกตูนี่ คนไล่เลยนะเหรือว่ามันบ่มีนขนายายมาน้ำบ่จังเนาะประกอบไวเนาะมืนก็คือมานลุยเนาะมืนเนาะ <c oughs> เป็น <c oughs> ตังไวขักแล้ว ของไม่เนาะสองนุวยหอกไม่สองนุวยโอ้มาฐานขนาดเนาะมาฐานมาฐานปีนาครับอัปเดตอีกปีนาเนี่ยปิดแปดคูนหกปีนาเน,นี่ยพอดีงาม เออเอาเอาจังไดรแล้วแต่วิชาการได้นี่เอ๊ะเออแสดงว่ามันกำลังนักปานไหนเนาโนซงสูงจังเม็ดก่อนนี่ทานนี่สี่เมตรแปดสิบเศา แข้นเสียงกลางสี่เมตรจะบอกสี่เมตรแปดสิบสี่เมตรแปดสิบออกออกไม่เทไรอันนี้ทาตูเป่านะนวยละห้าพัน อันนี้เจ้าสั่งเจ้าั่งซื้อซั่งไปได้ัรืั่ป่างเจ้าของแบรนด์เล่ยบ่หรือยังไงตัวแทนจำนายหานฟ้าใสอีโตอีโตโอ้โตสวยงามสินิ้วพอดีงามสำนีเนาะ อ้าวสบายดีเขชกอ๋อตัวมือนี่หับใช้งานนี่หรอวะมือนี่แม่นหรอวะคัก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 พอดีงามสำนีเนาะยกพอดียกง่ายเฮ้เฮ้เฮ้ ใครจะร้งองกันพูนยอตูกับมิจฉคน์กรรมไงยกคางไว้กันด้ <laughs> โอ,อย่างโหลเลยเนาะเอาฝากนด้ไหมฝากผลงานทีมงานวงดนตรีฝากทีมงานวงดนตรีหนุ่มสินไซหนุ่มสินไซเนาะน เอิอย่าลืมเอิอนใสเอิอนหามีเบอร์โทรบ่เบอร์โทรฝากบ่ฝากเบอร์โทรมีเบอร์โทรกับเก้าห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครอ่าอันนี้คือเจ้าของวงเพิ่นเนาะอย่าลืมเอิอนใสเอิอนหามีงานทั้งใดราคาว่ากันได้เนาะเดี๋ยวมื่นเดซิมานลองฟังเสียงบึ้งเนาะ ว่ามันสินักเน้นหมดเลยจังไดแต่คือว่านะ่าลืมเอินใสเอือนหาทีมงานหนุ่มสินไซดิเออหนุ่มสินไสเนาะทีมงานหนุ่มสินไซเพื่อนเป็นเครื่องเสียงอยู่ในบ้านพื่นยานา่งนี่แหละสำหรับราคาเมนว่ากันเพื่อนว่าอืม ฮับสายงานฮับสายทุกสถานที่เนาะสายทางเล็กชิปอย่ฮับเบิดบอกหรือว่าไปเนาะไกลๆไปเบิดบอกโอ้ <c oughs> อย่างงามบาดนี่ โอ้ขึ้นประกอบอยู่ถึงประกอบอยู่ลุ่มมันดึงขึ้นมาได้บ่มันยากดิ <c oughs> อะหมืน่นรอทฟังเสียงทุกคนเนาะหมื่นเดี๋ยวเช้านรีวิวเสียงแต่เมเน,นียนมามาถามเพื่อนเนาะเพื่อนอัปเดตอัปเดตตูมาใหม่ก็คือเมื่อก่อน,นั้น thưa bà mực con bệt xào nồi là bên khoang nhãng sẵn hả mưa con bệt xào nồi anh dù nhãng trái sẵn này thưa bố mực con này thưa bà hiện nó bò mực con này hiện than lũm là thưa bố nó có lạc khái gắn mền bò โอ้ oh, เดี๋ยวนี้เพื่อนจัดคายเดียว,วมมก็คืออีโต้พงพิทักษ์สิบแปดนิ้วเนะาะ,ะ,ะมืน่นทีมงานกองใหญ่ๆงงมีจวดมือนนี่เอ้าเดี๋ยวมือนเีม่ม่าน หมื่นมาฟังเสียงยอสวยงามเนาะแล้วอันสำหรับลำพงนี่สันลำพงนี่ใช้ยี่ห้อไะไจิ๊บบ่ไอบ้าแล้วแล้วเสียงกลางอ่ะท้องเสียงกลางเป็นดอกคันนี้โอ้งามฮะถือใจรถแบบสิ เรียมจะลวดธรรมรามื่นต่ฟังเสียงแล้วนอนบ่ทีมงานหนุ่มสินไซเพิ่นมือนี้มาหับไซมาับไซพี่น้องยุ่เยอะโค้งางาจวดลดโ้งง่ายง่ายหรือจวดรถดเออโธ ามาต่อคลิปเมื่อวานมื่อนี้เพิ่นเอาเครื่องลุงมาแล้วสิมาทดสอบมื่อนี้

ดังค่อยๆดันดันให้มัน,น,ามานดังให้ามานันดังได้โยใครกันยยโยล่ะฮยผมโยงไฟรู้ใครนะจ้ะ คนโบมันด <laughs> ังมันมันตื่นเนาะซต่ต่คนพีชวงไอ้ชาวเด้ยังม่พูดถไปนะลงไม่รู้สินการ ขึ้นมาห้องกนแล้วพูดทั้งหมด